สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ เรามีภารกิจที่ต้องทำนะคะ ทุกคนก็คือการตามหากล้องดิจิตอลที่ตึกแดง
อือหือ
ถูกต้องก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเราจะเจอหรือเปล่า คือมันเจออยู่แล้วแหละ แต่ว่าจะได้จะได้รุ่นไหนราคาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ราคา
ไม่พ่ออยากรู้อะว่าทำไมต้องเป็นกล้องดิจิตอลทั้งๆที่ที่บ้านเรามีกล้องเยอะแยะมากมาย
กล้องแบบนั้นแบบแสงมันไม่สวยสีมันไม่สวยมันไม่แบบมันไม่วินเทจอะไรเงี้ย
อ
ถ่ายแล้วมันืดูแบบมันดูเหมือนไม่ธรรมชาติมันฝืนอะ
ม
เหรอ
มันมันเป็นแบบหน้าชัดหลังละลายอะไรเงี้ยมันดูแบบเป็นเป็นทางการเกินไป
อือฮึ
อืม
แต่เอาจริงนะกล้องดิจิตอลอีกนิดนึงก็ราคาเท่ากล้องธรรมดาแล้วด้วย
<laughs> พ่อฐามีความรู้สึกว่าวันนี้พาน้องฟิลมาเลือกกล้องเนี่ยมันรู้สึกแปลกๆเพราะจริงๆตัวพ่อเองเนี่ยก็ใช้กล้องมาเยอะมากนะครับแต่ก็เข้าใจวัยรุ่นแหละวัยรุ่นเขาก็จะมีเทรนด์ของเขาใช่ไหมเออจริงๆเมื่อกี้ที่ถามไปบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เอากล้องที่บ้านเรามันมีเยอะมากเลยนะครับฟิลบอก สีมันไม่ได้งั้นเดี๋ยวมาตามดูกันว่าพอฟิลซื้อเสร็จใช่ไหม ให้ฟิลถ่ายแล้ว test มาดูว่าสีที่ชอบอ่ะมันเป็นยังไงคือภาพของแต่ละกล้องนะครับเวลาถ่ายออกมามันออกมาไม่เหมือนกันจริงๆเหมือนที่น้องฟิลพูดนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวมาตามดูกัน ฟิลบอกว่าเดี๋ยวขอเทียบโทนก่อนใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือโทนที่ถ่ายออกมาใช่ไหม
ใช่ ดูรูปก่อน จะออกติดเหลืองๆหน่อย
อ่าฮะ
ส่องก่อนแต่ว่าอันเนี้ยน่ารักนะ มันเป็นแบบเล็กๆ น่ารักดี อ๋อ อันนี้มันเป็น เอฟ เอ็กซ์ แปด อันนี้ เอฟ เอ็กซ์ สอง มันจะไม่เหมือนกัน
คือมันต้องดูก่อนว่าชอบประมาณไหนอ่าแล้วก็ มาเลือกแม่นะครับ
อือหือเหมือนเขาดูว่าถ่ายออกมาสีประมาณไหน
สีมันได้ประมาณเท่าที่อยากได้เลย
ใช่โทนสีโทนสี
อืม
อันไหนฮะ
อันนี้แต่ว่า สีมันจะเป็น feel แบบเอาญี่ปุ่นญี่ปุ่น
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ใช่เดี๋ยวหาก่อนสอดส่องสอดส่อง
ราคา ราคาได้อยู่แม่อืม
กำลังดี
กำลังดี
ดีแบบใด
<laughs> ดีดีนี่คือดียังไง
ดีในทางไหนไม่รู้
<laughs> อ่ะ
โอ้โห
ไหนครับโซนี่
ใช่
อืม
แต่ราคาไม่เล็ก
แต่ราคาไม่เล็กนะ
นี่ตู้นี้ก็มีครับฟิลโอลิมปัสก็มี
อ๋ออันนี้มันเป็นแบบพังค่ะ broken แตก
อ้าวเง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 ว
มีแบบชำรุดอะไรเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวเดินดูก่อนละกันนะครับ
ใช่
ก็มีหลากหลายอยู่นะหลักๆเขาอยู่ชั้นไหนครับน้องฟิล
ก็ประมาณชั้นห้าหนูเห็นใน TikTok เขาบอกชั้นห้า
อ่ะไปเดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับปกติตึกแดงเขามาทำอะไรกัน
เสื้อผ้ามือสองแต่งตัวถ่ายรูปเป็น test อะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
เหมือนแบบจะเป็น feel แบบว่ารวมแหล่งเสื้อผ้ามือสอง เหมือนตอนนั้นน่ะตอนที่หนูมากับพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็ซื้อที่นี่แต่จำไม่ได้ว่าร้านไหน ตอนแรกจะได้คนละตัวแต่ตอนนั้นยังไม่อินไง
อือ
พอตอนนี้อินแล้วหายากเลย
ว้าวได้ยินไหมแม่อินแล้วหายาก
ไปขอยืมพี่ฟิล์มก่อนก็ได้ปะ
เอ้ยไม่ได้
อุ้ยแป๊บนึงอยากได้สร้อยคอดูก่อน
อะไรก่อน <laughs> แม่อยากได้สร้อยคอเฉย
เอ้า
เออ เปลี่ยนเรื่องเฉยอะ อ่ะไปตึกแดงก็ต้องมาแล้วก็ต้องประมาณนี้แหละแม่โอเคเจออะไรฮะ
มันจะเป็น feel แบบว่าใส่ออกมาแล้วมันแต่งตัวแล้วมัน test ดูคนแบบมันจะเป็นเป็น feel เหมือนแบบย้อยลงมา
เป็น test อะ
ใช่หนูคิดอยู่ว่าหนูจะเอาสีไหนดีสีดำหรือสีขาว
สีขาว
งงไหมแม่
ขาวแล้วคะ
แม่บอกเข้าไม่ถึงอีกละ
อืม
อย่ามีลูกวัยรุ่นต้องทำตัวให้วัยรุ่นนะ
อือฮึ
ขอลองเทียบกับดำหน่อย
ดำไม่สวย
อืมขาวดีกว่าเนาะ
อ่านี่แม่มาแล้ว
เล่มเท่าไหร่คะ
อันนี้เนาะ ร้อยเก้าสิบค่ะ
นี่มาใหม่นะคะ
มันเป็น test มันเป็น test ทุกคน
ใช่เหรอฮะ
ใช่ แต่ว่าจะไม่ test เพราะแม่จ่ายนี่แหละเดี๋ยวแม่จะบ่น
<laughs> แม่บอกอีกแล้วเหรอฉันจ่ายอีกแล้วหรือนี่
จ่ายอีกแล้วเหรอนี่มีสีแดงด้วยนะ
<laughs>
ใส่เลยใส่เลย
อะไรใส่เลย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อะไร
เดี๋ยวตังค์ก็ยังไม่จ่ายเขาเลยลูก
เออ
เอา
โอ้โห
นี่ test เลย
มา เนี่ยนะ
นี่ test เราเปิดเลยเห็นไหม
ใช่ไหม
สวยอย่างแรงเขาใต้แน่
<laughs> ล่ะอ่ามาขอบคุณครับขอบคุณครับนี่น้องฟิวบอกว่า test นะ test
test ไหมแล้วเขาใส่ไว้ปุ๊บเราก็จะ
ไหน
test เลย
อ่ะโอเค
เอา test ก็
โอ้ test
ไป
test ไป
ยัง ไปไปไปทุกคนขึ้นเราจะเดินดูก่อน เพราะว่าเราจะมาหากล้องก่อนนะคะทุกคน
อ่ะโอเคครับทุกคนเดินไปเดินมาน้องฟิวบอกว่าเจอแล้วนะครับ
จ้า
เจออะไรครับน้องฟิว
กล้องค่ะ
โอ้โหหาข้อมูลใหญ่เลยนะอันนี้ซัมซุงนี่ฟิว
ใช่ ของโคเด็กขอดูโคเด็ก
นี่ครับโอลิมปัสก็มีนะนี่อุ้ยข้างในก็มีนะฟิวเยอะนะ
ใช่ คือพยายามหาอยู่ว่าสีแบบไหนถึงมันจะสวย
อันนี้คือรุ่นที่น้องฟิวดูเมื่อกี้เหรอฮะ
ใช่ มาดูมาดูมาดู
อันนี้คือเฉดสีที่ถ่ายออกมา
ใช่ ก็คือดูไว้สองตัว มีเป็นซัมซุงสีสีออกบานเย็นตรงกลางฝั่งนั้น
อือฮึ
กับสีชมพูข้างบนสามพันแปดตรงนั้น
อือฮึ
ก็จะเป็นสีแบบนี้ อันนี้คือข้างล่าง สีจะประมาณนี้ อันนี้คือข้างบน
ก็ต้องดูว่าตัวเองชอบโทนไหน
ใช่แต่จริงๆหนูแอบชอบโทนแบบนี้ แต่ขอดูก่อนว่าแบบมันมีตัวไหนที่สีอาจจะสวยกว่า เป็นไปได้
อันนี้คือวิธีการดูรูปใช่ไหมคะ
ใช่แต่จริงๆอ่ะมันลองได้แต่น้องฟิวว่าแบบแอบอยากดูรูปที่แบบเขารีวิวว่าสีมันประมาณไหนเพราะแบบเขาอาจจะปรับเป็นอะไรอย่างนั้น
อ่ะอันนี้ดูตัวไหนเอ่ย
สีส้ม
สีส้ม
แต่สีอาจจะไม่วินเทจเท่าไหร่สีมันจะแบบแปรปราดไปนิดนึง
พ่อเห็นที่เขาใช้ก็น่าจะมาแนวเงินเงินอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่จะประมาณนั้น ตัวนี้ก็สวยอยู่ ตัวนี้แต่น้องฟิวว่ามันน่าจะมีนอกเหนือจากนี้ต้องไปดู
อ่ะด้านในก็มีค่ะ
ใช่
นี่ไงตรงนี้ก็มีขออนุญาตถ่ายนะครับ
มาส่องมาส่องคือจริงๆอ่ะแบบความประทับใจแรกใช่ไหมก็คือดูจากหน้าตากล้องว่าไหนสวยแล้วก็สีค่อยดูทีหลัง
ราคาอันนี้เป็นราคารวมอุปกรณ์นะคะ ก็คือที่ชาร์จฟิล์มแบตแต่ว่าตัวเนี้ยจะใช้เป็นถ่าน เอ เอ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ใช่
อืมเป็นฐานก็ดี
ครับ
หาโทนให้พี่เขาดูดีกว่าเผื่อพี่เขาจะหากล้องได้
ได้ค่ะเปิดมาได้เลย
อ่ะลองดู
เนี่ยค่ะอยากได้โทนประมาณเนี้ยค่ะ
เราดูแคนนอนมาเนาะอาจจะประมาณหกศูนย์ได้ค่ะ ได้อยู่ได้
เนี่ยค่ะแล้วก็โทนประมาณเนี้ยค่ะ
อืมตัวนี้แอบไม่ชัวร์แต่ว่าตอนแรกคลิปแรกที่เปิดมาอาจจะเป็นหกศูนย์ได้เพราะเขาค่อนข้างที่จะวินเทจค่ะแล้วก็ภาพไม่ได้คมชัดมากขนาดนั้น
บลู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 
ซึ้งๆหน่อยใช่ใช่ส่วนตัวนี้จะคม
ขอขอลองได้
อืม
ได้ได้
ไหม
เทพี่บอก test ทั้งวันเลย
สรุปไม่ซื้อไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่พูดถึงว่า
ไม่ test ได้ค่ะ test ได้
ถ่านนะพี่ก็ test ทั้งวันเลย
นี่เดี๋ยวขอลองถ่ายลูกค้าดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะอุ้ยเขินนี่
ได้ได้ได้
ขออนุญาตนะคะจะเปิดแฟลชนะหนึ่งสอง ตัวนี้ถ้าในกล้องจะประมาณนี้ค่ะ
สวยเถอะ อืมออร่ามาก
อ่า ใช่
สวย
เดี๋ยวลองดึงภาพในโทรศัพท์ให้ดูก็ได้นะ
โอเคค่ะ
<laughs> อ่ะตอนนี้อยู่ที่ เจ เจ Film Camera นะครับ
ร้านนี้หรือเปล่าที่พี่ฟิล์มมาดูเหมือนจะร้านนี้ถ้าจะไม่ผิด
ใช่เหรอฮะ
ใช่
แล้วก็โดนร้านนี้ด้วยเหรอครับ
เหมือนจะ
อ้าวเหรอ
ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวดูรูปก่อน เพราะส่วนใหญ่ที่หนูดูมาที่แบบสีถูกใจก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นแคนนอนซะส่วนใหญ่
ใช่ ถ้าลูกค้าดูแบรนด์ไหนมาอย่างเงี้ยค่ะอาจจะชอบโทนแบรนด์นั้นไปเลยเพราะว่าแต่ละแบรนด์โทนแตกต่างกัน
สีมันแบบมันน่ารักอ่ะ อืม
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตลองถ่ายนิดนึงนะ
อันนี้ อันนี้แคนนอนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สองนิ้วทุกลูกเพราะว่าต้องโดนสองตัวเฮ้ยไม่ใช่ตัวเดียวพอ
ถ้าตัวนี้อาจจะมองยากนิดนึงเพราะว่าฟิล์มเขาเป็นฟิล์มด้านนะคะ
แต่พอเอาออกมามันจะ
ปกติค่ะคมใช่เดี๋ยวลองดึงรูปให้อีกที
ปกติ
อย่างเงี้ยนะคะ
สวยอะ
แล้วก็เดี๋ยวลองเป็นตัวนี้ไปก่อน
<laughs> ลองหลายตัวมาก
ลองได้ค่ะ โอเคขออนุญาตนะคะ หนึ่ง โอเค
อืมสวย สวย
ก็เดี๋ยวลองตัวเป็นสองร้อยให้
สวย สีเมื่อกี้สวยมาก
เพราะช็อตเขาจะเด่นเรื่องการ drop หลังนิดนึงค่ะเพราะว่าเขาทำได้ดีในเรื่องของแฟลช
แต่สีสวยมากเมื่อกี้
ตอนนี้กำลัง test กันอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
สีชมพูเมื่อกี้สวยมาก
ส่วนตัวนี้ตัวแดงค่ะ
โอ้นี่ก็สวย แดงกับชมพูสวยมาก
มันจะต่างกันนิดนึงถ้าเราดูในเรื่องของแฟนนอน เดี๋ยวลองดึงภาพให้นะคะ
สีสวยมากทุกคนสองอันเนี้ย สีแบบ ตึง
น้องฟิลตอนนี้เจอสิ่งที่ใช่ยังลูก
ชอบรูปนี้มันคือตัวนี้สีชมพู
ที่ถ่ายมาใช่ไหม
ใช่แล้วคือแบบสีสวยมากดูหน้าดู
อืม
อืม กับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้หนูว่าสีมันแบบมันทึบๆไปหน่อยก็เลยชอบตัวนี้มากกว่า
สีสว่างอะค่ะ
ใช่อันนี้ก็สวยแต่หนูชอบแบบอันนี้นวลนวล
ได้
แต่ละตัวกล้องอ่ะเขาจะไม่เหมือนกันนะเรื่องของเลนส์อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตัวนี้สีสวยมาก
ตัวไหนฮะ
ตัวนี้
อันนี้คือรุ่นอะไร
เนี่ย
Canon ไอเอ็กซ์วาย
เป็นสามสิบสอง ใช่
อ๋อเขาจะมีรหัสรุ่นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้มีฐานแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะยัง โอเคเดี๋ยวขออนุญาต
มีอะไรเอ่ยเมมเหรอ
ใช่
อันนี้จะเป็นแบบ touch screen นะคะ
อืมทัชสกรีน
อื ม
ขออนุญาตนะ
รูปเต็มเครื่องแล้วพี่เขาบอก แต่ว่ากล้องอะไรเนี่ยแบบ
เขาจะเป็นเลนส์วายเขาอาจจะดูกว้าง
ครับ หลังจากที่เลือกไปสี่ชั่วโมงครึ่งนะพี่บอกยกมาให้ดูหมดตู้เลยนะครับสรุปเจอสิ่งที่ใช่ยังฮะ
อันนี้แหละตาดา คือหนูว่าชอบสีนี้สุดแล้วหลังจากที่ลองอ่ะอันนี้มันออกแบบเหลืองเหลือง เหลืองนิดนิด
อันนี้ก็คือใส่ memory
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเวลาถ่ายก็คือดึงไฟล์ออกจากเมม
ใช่ ดึงจากสายตัวดึงหรือว่าเคเบิลปกติได้เลยค่ะ
ถูกไหมฮะ ครับ อ่ะอันนี้เป็น Canon รุ่นอะไรครับ
อ่า PowerShot สองพันสามร้อย
ครับ
เอช ดี
Power Shot สองพันสามร้อย
ดูตรงนี้ก็ได้ ใช่
อ่ะนี่ไง PowerShot
สองพัน
A สองพันสามร้อย เอช ดี
เอช ดี ด้วย
อ่ะฮะ
มันเป็นแบบสีอย่างเงี้ยสีถูกมากถูกต้อง
ใช่เหรอฮะ
ใช่
ไม่มีกล่องค่ะ ถ้าตรงมีกล่องจะแจ้ง
นี่ สิบหกจุดศูนย์ เมกะพิกเซล
อ๋ออันนี้ก็คือรวมที่ชาร์จ
ห้า เอ็กซ์
ก็มีรับ
ซูมนะครับอ่าไว้เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูกันเป็นไงมั่ง
Optical Zoom คือรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นกล้องดิจิตอลตัวแรกใช่แล้วคือรู้สึกว่ามันน่ารักนะแล้วแบบแสงสวยมาก นี่สรุปก็เอาเป็นตัวนี้นะคะทุกคนไว้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ดู
ราคาค่ะ
ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ป่ะคะ อืมนั่นแหละแต่ว่าเราต้องเอาอันนี้ไปด้วย
อันไหนคะ
ตัวดึงก็คือใช่ไหมมันสามารถสมมุติใช่ไหมเสียบตูดไปใส่เมมปุ๊บแล้วรูปก็เข้าเลย
อือฮึ
ไม่ต้องแบบไปดึงในคอมแล้วเอาคอมส่งมาในโทรศัพท์อีกทีส่วนอันเนี้ยเขาก็จะมีแบตให้มีเมมให้
อันนี้เป็นยังไงเอ่ยแบตคือยังไง ถามคุณพี่ก่อน
เขาบอกให้ดึงออกฝั่งนี้
ใช่เหรออันนี้มันใส่แบตได้เหรอ อ๋อแบต
อ๋อมีทั้งจอยมีทั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง อ้าว อันนี้แบบเป็นตัวชาร์จเหรอ
ปีกแล้วก็เป็น
แบตเตอรี่เป็นแบบนี้ใช่ไหม
อย่าต้องถามพี่เขาค่ะ
อ่ะ
มาเอาของได้
แบตเตอรี่นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ซีนพันสอง
มันจะต้องชาร์จ
นี่เลยนะครับ ก็จัดมาหนึ่งชุด น้องฟิวบอกจะเอาอะไรด้วยนะ
สายดึงใช่ไหม
เป็นใช่ค่ะ
ค่ะ เป็น power shot ใช่ไหม
สรุปว่า
power shot
อ๋อ นึกว่าเอาหมดเลยใจหายแวบเลย
ไม่
โอ้โห
เอาอันนี้เลยค่ะไม่ได้ แค่นี้พอแล้ว
<laughs> พ่อบอกก่อนนะพ่อหักเงินเดือนนะ
ค่ะค่ะ ไม่มีแล้ว
มาค่ะทุกคนคือพ่อบอกว่านะคะคลิปที่ถ่ายไว้ตอนแรกที่เราไปเลือกซื้อกล้องนะคะ คือมันเป็น slow ใช่ไหมก็เลย ไม่ได้ไปถ่ายมานะคะ ก็เลยจะมาให้ดูกันนะคะ ว่ากล้องที่ได้เนี่ยเป็นตัวไหนก็จะเป็นตัวนี้ จะเป็นกล้อง Canon นะคะทุกคนสีชมพูนะตาดา น้องนะคะก็จะมีชื่อว่าเป็น PowerShot A สองพันสามร้อย เอช ดี นะคะทุกคนคืออันเนี้ยได้มาถือว่าเป็นเดือนได้แล้วนะคะ ทุกคนตั้งแต่น้องฟิวยังไม่ย้อมสีผมไม่ทำเล็บนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งได้มาถ่ายให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องตัวนี้ นี่นะคะทุกคนก็คือน้องฟิวไปหาสติกเกอร์มาติดนะคะ แล้วก็ไปหาสายคอมาก็จะเป็นคิตตี้นะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นชมพูทั้งอันเลย แล้วก็มีแบบว่าได้ไปถ่ายแล้วกรุบกริบนะคะ ทุกคนเดี๋ยวยกตัวอย่างรูปให้ดูคืออันเนี้ยน้องฟิวถ่ายมาแล้วนะคะ ดูเห็นปะสวยปะ เนี่ยคือแบบ mood มันสวยมากนะคะทุกคนคือสีมันแบบ สวยมากแล้วคือปรับได้หลายโหมดนะคะ คือน้องฟิวแอบชอบโหมดนี้ ที่มันจะออกแบบติดเหลืองวินเทจวินเทจหน่อยเห็นปะมันจะแบบกรุบกริบกรุบกริบมาก อยากให้ดูก่อน นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นโหมดที่มันเป็นแบบโหมดตัว P อ่ะ นี่ ทุกคนดู คือแบบอันเนี้ยไม่ได้เปิดแฟลชด้วยนะ คือมันจะแบบเป็นโทนสีเหลืองๆหน่อยทุกคน แล้วคือสีอะสวยมาก คือน้องฟิวจะชอบใช้โหมด P กับโหมดที่มันเป็นหน้าคน เนี่ยดู คือแค่ถ่ายแค่เนี้ยก็คือ mood ดีมาก ถ่ายแค่ไอติมสเวนเซ่นอะทุกคน คือมันอะดีมากนะคะ คือแนะนำแล้วคือน้องฟิวอะเอาไปใช้ถ่ายวันปัจฉิมพี่มหกด้วยแล้วแบบว่าพี่มหกแต่ละคนใช่ไหมคือเขาว่าจะมีกล้องเป็นของตัวเองเลยทุกคนแบบแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแล้วคือ บอกเลยนะว่ามันฮิตมากถ่ายแล้วแบบ mood มันดีอะเดี๋ยวให้ดูหารูปสวยๆก่อน ดู หน้าคือแบบฉ่ำออร่ามาก อันนี้ก็เป็นโหมด P เหมือนกันนะคะ แบบเปิดแฟลชดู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  ไปของตก เนี่ยเห็นปะคือมันแบบให้ mood ที่กล้องโทรศัพท์ให้ไม่ได้อะทุกคน เนี่ยแบบพอไปถ่ายกับพี่มหกใช่ไหม เนี่ยคือแบบแสงมันสวยมากแล้วคือถ่ายแบบไม่ต้องปรับอะไรเลยอะทุกคนคือสีมันสวยอยู่แล้วอะไม่ต้องปรับอะไรเยอะเลย หาก่อน ที่ถ่ายกับผมกับเพื่อนอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วคือมันถ่ายคลิปได้ด้วย อันนี้คือน้องฟิวถ่ายกับ teacher ใช่ไหม Teacher close เอ้ย open ปึ้ง นี่เห็นไหมมันแบบน่ารักมากเลยนะ คือมันถ่ายวิดีโอได้ด้วยทุกคน แล้วคือเสียงอ่ะก็ไม่ได้ไก่ไก่กากานะทุกคนเนี่ย แล้วคือ mood มันคือให้ดีมาก แบบ perfect มาก ก็คือใช่ไหมมันจะมีสองโหมดที่น้องฟิวใช้บ่อยๆ อุ้ย ดี นี่นะคะ อุ้ยปิดก่อน อาย นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปหน้าคนนะ กับอีกโหมดหนึ่งที่เป็นรูปตัว P ก็คือกดตรง กดตรงนี้ กดตรงนี้ใช่ไหม กดไป แล้วก็เลื่อนไปใช่ไหม นี่มันจะเป็นโหมดตัว P ตัวนี้ แล้วทุกคนดูแสงนะ มันจะเป็นแสงเหลืองๆอะเห็นปะ เฮ้ย เนี่ยคือทุกคนไม่เห็นแต่อันเดี๋ยวลองถ่ายลองถ่ายสักอย่างหนึ่งก่อน อันนี้คือเปิดแฟลชเนี่ยคือแสงมันจะเป็น feel เนี้ยทุกคน แต่คืออันเนี้ยคือจะเรียกว่าไงคือแสงมันเข้าเยอะมันก็เลยไม่ได้เห็นเหลืองขนาดนั้น คือต้องแบบ ปิดผ้ามงผ้าม่านอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเห็นติดเหลืองๆหน่อย อันนี้คือรูปที่ถ่ายกับเพื่อนนะคะทุกคนรวมรุ่นเด็ก อี พี คือมัน test นะทุกคนดูดิโคตร test test มาก เนี่ยแบบถ่ายวันเกิดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดู คือเอาจริงๆนะมันมีประโยชน์มากเลยนะคะทุกคนแล้วคือแบบ มันให้ mood ดีอะประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Canon ที่เป็นกล้องดิจิตอลของเรานะคะ สีชมพูนะคือเนี่ยน้องฟิวได้มาจากตึกแดงนะคะทุกคนพี่เขานะคะ ก็บริการดีมากๆนะคะทุกคนน้องฟิวลองไปประมาณ สี่ห้า ตัวได้นะคะทุกคนสรุปก็จบที่น้องตัวนี้นะคะทุกคนเป็น PowerShot เอ สองพันสามร้อย นะคะ หรือว่า เอ สองสามศูนย์ศูนย์ ไม่แน่ใจว่ามันต้องเรียกว่าไง ก็ประมาณนี้แหละเนี่ยรุ่นเนี้ยทุกคนเป็น PowerShot นะคะทุกคนก็ถ้าอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ รอดูที่ ไอ จี น้องฟิวนะคะทุกคนก็ถ้ารูปไหนถูกใจรูปไหนสวยเนี่ยก็เดี๋ยวจะเอาไปลงนะจ๊ะโอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการมาตามหานะคะกล้องดิจิตอลตัวแรกนะคะ แล้วก็มาแบบมาโชว์รูปคร่าวๆนะคะ ว่ามันประมาณนี้นะคะทุกคนก็อาจจะไม่ได้สอนเล่นอะไรเยอะนะคะ แบบมันก็เหมือนกล้อง basic ทั่วไปอะทุกคนก็แบบลบเปิดแฟลชเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะเพราะน้องฟิวไม่ได้ใช้อะไรนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ นอกจากถ่ายรูปแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย